วิชาคณิตศาสตร์พคสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บทที่ แปด ความสัมพันธ์ระหว่างรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติ เรื่องภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านหน้าด้านข้าง หรือด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติ โดยทั่วไปแล้วการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติ ในการอธิบายลักษณะของรูปเรขาคณิตสามมิติ นิยมเขียนสามภาพ ซึ่งประกอบด้วย ภาพที่ได้จากการมองทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบน ตัวอย่างภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านบน จะเห็นภาพสองมิติในลักษณะนี้ ตัวอย่างภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านหน้า จะเห็นภาพสองมิติในลักษณะนี้ ตัวอย่างภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านข้าง จะเห็นภาพสองมิติในลักษณะนี้ ตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านบน จะเห็นภาพสองมิติในลักษณะนี้ ตัวอย่างภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านหน้า จะเห็นภาพสองมิติในลักษณะนี้ ตัวอย่างภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านข้าง จะเห็นภาพสองมิติในลักษณะนี้ ตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านบน จะเห็นภาพสองมิติในลักษณะนี้ ตัวอย่างภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านหน้า จะเห็นภาพสองมิติในลักษณะนี้ ตัวอย่างภาพของมิติที่ได้จากการมองด้านข้าง จะเห็นภาพสองมิติในลักษณะนี้